ชาแคปซูลนะคะเรามี2สูตรนะคะแต่ว่าช่วงนี้อีฉันก็จะกินสูตรนี้นะคะอีฉันก็หาไม่รู้ว่าอีฉันมีเห็นไหมในกระเป๋าอีฉันมีสูตรเก่าไหมไม่มีนะคะเพราะว่าต้องขอประทานอภัย นะคะทุกคน แคปพลัส ใครที่ไม่ได้ลดความอ้วนทุกคนฟังนะคะแคปพลัสไม่ได้ลดความอ้วนแต่แคปพลัสทำให้รูปร่างเราดีเพราะอะไร เพราะว่าในนี้เป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อนมันจะขับเราทางไหนคะขับทางเหงื่อขับทางปัสสาวะขับทางอุจจาระบางคนกินแรกๆหิวง่วงนอนทุกคนคุณต้องฝืนให้ได้ภายในเกิน 1-2 อาทิตย์ ฟังนะคะเพราะสมุนไพรฤทธิ์ร้อนอ่ะบางคนมันต้องเข้าไปปรับแล้วใครที่มีอาหารตกค้างมากๆหรือว่ามีสารเขาเรียกอะไรนะกินอะไรที่มันย่อยยากอ่ะไปเกาะที่กระเพาะหรือว่ามีสารพิษอยู่ในร่างกายมันจะทำให้คุณง่วง เพราะมันไปเจอสารพิษที่มันจะขับให้มันเลยจะทำให้คุณง่วง หรือบางคนกินแล้วหิวเฮ้ยทำไมคนอื่นเขาลดน้ำหนักได้ทำไมฉันกินแล้วหิวเพราะว่าทุกคนคุณมีอาหารเก่าที่กินเข้าไปแล้วอาหารเก่ามันอืดพอมันอืดพอเราขับออกท้องมันจะมวนมันจะหิว มันจะช่วยไปเอาของเก่าไปเอาสารพิษไปเอาของที่ตกค้างออกมันจึงทำให้ท้องคุณมวนหิวฟังให้ดีนะคะใครที่กินต้องกินน้ำเยอะๆบอกเลยนะสูตรนี้ต้องกินน้ำเยอะๆกินน้ำเป็น ลิตร2ลิตร3ลิตรกินน้ำเยอะๆเน้นดูปาชนิตากินน้ำเยอะๆแล้วคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยการไม่มีย้อยการไม่มีพุงย้อยการไม่มีแขนย้อยแขนกระชับพุงกระชับมันเป็นแบบนี้น้ำหนักไม่ต้องไปโฟกัสนะคะล่าสุดน้องเจี๊ยบ น้องเจี๊ยบอยู่ต่างประเทศลดไป8 โลทุกคนจากแคปพลัส โอ้แม่เจ้าเราไม่ได้บอกว่าลดน้ำหนักนะคะแต่น้องเขากินแล้วเขาอัดน้ำกลายเป็นว่าเขาอิ่มเขาก็กินอาหารได้น้อยทุกคนลดไป8 โลจากแคปพลัสนะคะแต่เน้นต้องวงเล็บนะเวลาคุณขายแคปพลัสใครคุณต้องวงเล็บว่ากินน้ำเยอะๆเพราะแคปพลัสอะเราเพิ่มเป็น11ตัวเพราะฉะนั้นสวัสดีค่ะบอสนะคะเราเพิ่มเป็น11ตัวเพราะฉะนั้นค่ะสมุนไพรที่เราเพิ่มเข้าไปเป็นสมุนไพรที่มีงานวิจัยเขาวิจัยมาแล้วค่ะว่าพวกนี้ขับสารพิษได้ดีพวกนี้สามารถทำให้เราขับถ่ายได้ดีพวกนี้ทำให้เราค่ะไปเอาอาหารเก่าออกได้ดีเพราะฉะนั้นลำไส้เราสะอาดเราจึงขาวเราถึงผิวดีถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะทุกคนใครที่กินแล้วง่วงใครแล้วกินแล้วหิวในช่วงประมาณ 1-2 อาทิตย์แรกอย่าตกใจห้ามตกใจต้องกินดันต้องกินดันเข้าไปนะคะต้องกินดันเขาเข้าไปนะคะ กินน้ำเยอะๆนะคะแล้วที่สำคัญนะได้ผิวฝ้าจางทุกคน กินเข้าไปได้เรื่องฝ้าจางได้เรื่องผิวขาวแม่เจ้า เพราะอะไรทุกคนเราไม่ได้เคลมนะเพราะสมุนไพรอ่ะมันเป็นฤทธิ์ร้อนมันไปขับของเสียออกมันจึงทำให้ผิวพรรณเราเปล่งปลั่งมันจึงทำให้ฝ้าเฟออะไรในหน้าเราอ่ะดูจางลงเข้าใจไหมคะดูจางลง รักมากทุกคน